ยินดีต้อนรับสู่ Tech Mobile Hub ช่องของคุณสำหรับรีวิวสมาร์ทโฟนแบบจริงใจ การเจาะลึกสเปคการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันและคำแนะนำในการเลือกซื้อที่เข้าใจง่าย หากคุณเป็นคนที่ชอบติดตามเทคโนโลยีมือถือและต้องการข้อมูลที่ชัดเจนไม่ซับซ้อน คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนกลับมาดู Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก ว่าสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้ยังใช้งานได้ดีแค่ไหน มีจุดเด่นอะไรที่ยังน่าสนใจและยังคุ้มค่าสำหรับการใช้งานในปัจจุบันหรือไม่ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra เปิดตัวมาในฐานะสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม และแม้จะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก แล้วตัวเครื่องก็ยังคงให้ความรู้สึกหรูหรา แข็งแรงและดูทันสมัยดีไซน์ด้านหลังเป็นกระจกคุณภาพสูง พร้อมกรอบโลหะที่ให้ความมั่นใจในการใช้งาน โมดูลกล้องถูกออกแบบให้กลมกลืนกับตัวเครื่อง ทำให้ดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ถึงแม้จะมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกมามากมาย แต่ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็ยังดูไม่ล้าสมัยเมื่อถือใช้งานในชีวิตประจำวัน จุดเด่นสำคัญของ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra คือหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ที่ให้ภาพคมชัดสีสันสดใสและสีดำที่ลึกมากการรับชมวิดีโอเล่นเกม หรือเลื่อนดูโซเชียลมีเดียยังคงให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม อัตรา refresh rate สูงช่วยให้การใช้งานลื่นไหล การเลื่อนหน้าจอและการสัมผัสตอบสนองได้ดีมาก แม้ในปี สองพันยี่สิบหก หน้าจอของรุ่นนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูง และการใช้งานกลางแจ้งก็ยังมองเห็นได้ชัดเจน ในด้านประสิทธิภาพ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ยังคงทำได้ดีด้วยชิปประมวลผลระดับเรือธงในยุคนั้นและแรมที่ให้มาอย่างเพียงพอ การใช้งานทั่วไปเช่นเปิดแอปเล่นโซเชียลหรือสลับแอปไปมายังทำได้อย่างลื่นไหล แม้จะไม่แรงเท่ารุ่นเรือธงล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก แต่สำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ความแตกต่างแทบไม่รู้สึกการเล่นเกมยอดนิยมก็ยังสามารถปรับกราฟิกในระดับสูงแอร์ละเล่นได้อย่างราบรื่น ระบบกล้องคือสิ่งที่ทำให้ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ยังโดดเด่นแม้ผ่านมาหลายปีกล้องหลักความละเอียดสูงให้ภาพที่คมชัด รายละเอียดดีสีสันสวยงามเลนส์ Ultra Wide ช่วยเก็บภาพมุมกว้างได้อย่างน่าประทับใจ ส่วนระบบซูมที่เคยเป็นจุดขายหลักก็ยังคงทำงานได้ดี สามารถถ่ายภาพวัตถุระยะไกลได้ชัดเจน การถ่ายภาพในที่แสงน้อยยังทำได้ดีด้วยโหมดกลางคืนที่ช่วยลดนอยและเพิ่มรายละเอียดทำให้ภาพดูสวยงามแม้ถ่ายในสภาพแสงที่ท้าทาย การถ่ายวิดีโอยังเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra รองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูง พร้อมระบบกันสั่นที่ทำงานได้ดี ภาพวิดีโอดูนิ่งและคมชัดเสียงที่บันทึกได้ก็มีคุณภาพเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอ ทำคอนเทนต์หรือเก็บความทรงจำในชีวิตประจำวัน แม้ในปี สองพันยี่สิบหก คุณภาพวิดีโอของรุ่นนี้ก็ยังถือว่าแข่งขันได้ดี แบตเตอรี่ของ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ยังให้ความอึดในระดับที่น่าพอใจ ด้วยความจุแบตที่ค่อนข้างใหญ่สามารถใช้งานได้ตลอดวันสำหรับการใช้งานทั่วไป เช่นดูวิดีโอเล่นโซเชียล และท่องอินเทอร์เน็ตหากใช้งานหนักอาจต้องชาร์จเพิ่มในช่วงเย็น แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ระบบชาร์จเร็วช่วยให้เติมพลังได้ไวขึ้น และยังรองรับการชาร์จไร้สายรวมถึงการชาร์จย้อนกลับสำหรับอุปกรณ์อื่น ซอฟต์แวร์และระบบปฏิบัติการเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ยังน่าใช้งานในปี สองพันยี่สิบหก Samsung One ยู ไอ ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อินเทอร์เฟซดูสวยงามใช้งานง่าย และมีฟีเจอร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน การอัปเดตด้านความปลอดภัยและความเสถียรทำให้เครื่องยังทำงานได้ดี ไม่รู้สึกล้าหลังแม้จะผ่านการใช้งานมาหลายปี ในด้านการเชื่อมต่อ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ยังให้ประสบการณ์ที่ดีทั้งสัญญาณเครือข่ายที่เสถียร Wi-Fi ที่รวดเร็ว และคุณภาพการโทรที่ชัดเจนลำโพงให้เสียงดังและคมชัดเหมาะสำหรับดูวิดีโอหรือฟังเพลงโดยไม่ต้องใช้หูฟัง ระบบสแกนนิ้วมือก็ยังทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำ เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้งาน เมื่อมองในแง่ของความคุ้มค่า Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ในปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ราคาลดลงจากตอนเปิดตัวอย่างมาก แต่ยังได้ประสบการณ์ระดับเรือธง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนพรีเมียม กล้องดีหน้าจอสวย และประสิทธิภาพที่ยังตอบโจทย์การใช้งานส่วนใหญ่ได้อย่างสบาย โดยรวมแล้ว Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra เป็นตัวอย่างของสมาร์ทโฟนเรือธงที่อายุการใช้งานยาวนาน กล้องคุณภาพสูงหน้าจอสวยงามประสิทธิภาพที่ยังดีและดีไซน์พรีเมียมทำให้มันยังเป็นตัวเลือกที่น่าใช้ในปี สองพันยี่สิบหก หากคุณกำลังมองหามือถือที่ยังให้ประสบการณ์ดีโดยไม่ต้องจ่ายแพงสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นนี้ยังตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้และอยากติดตามข่าวสารเทคโนโลยี รีวิวมือถือและคำแนะนำดีๆแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่อง Tech Mobile Hub และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราในครั้งต่อไป